จังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ ก็ได้มีการประชุมพิจารณาคัดเลือกสตรีไทยดีเด่นประจำปี 2567 ที่ห้องประชุมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกสตรีไทยดีเด่นจังหวัดอุดรธานีประจำปี 2567 โดยมีนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี นายประนอมอุทรักษ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกรวม 12 ท่านเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ สำหรับงานวันสตรีไทยประจำปี 2567 รัฐบาลได้มอบหมายให้ทุกจังหวัดพิจารณาคัดเลือกสตรีไทยดีเด่นประจำจังหวัดตามหลักเกณฑ์ที่สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์กำหนด ซึ่งมีประวัติและผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับของบุคคล ชุมชนและสังคมในภาพรวม เพื่อประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติในงานวันสตรีไทยประจำปี 2567 โดยในที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์คัดเลือก นางกาญจนาสุรวรรณวิจิตรเป็นสตรีไทยดีเด่นประจำปี 2567 ของจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ข้อ 8 ไม่เคยโหและกิจกรรมของ สภา บริษัทจำกัดสหรุ่งเรืองนะคะความสามธุรกิจได้มีโอกาสศึกษาสามารถนะคะในชอบนะคะ แล้วก็ยังจะแล้วก็ส่งเสริมสินค้าโอท็อปจังหวัด จัดสรรพื้นที่ภายในดาพนักงาน ต่อไปส่งเสริมการสังคมสงเคราะห์